อันแน่อาชิชิงช้าเลย เราจะเล่นชิงช้ากันถ้ามึงเล่นชิงช้าป๊าป๊าเล่นชิงช้าด้วย หมุนมันหมุนไม่ได้ลูก ไหน จามินมาลูกมา มาจามินมานี่มา มาหาป๊าป๊ามา <laughs> จามินมาแล้วจามินมาแล้วมาป๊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 า จับที่ไหน โอเคจับมา จับหมุนเดี๋ยวจับนั่งหมุนยังจับแน่นๆจับแน่น โอ้ยจามินมา โอเค สนุกไหมลูกโอเค โอเคเดี๋ยวนะ จามินก็นั่นจามินก็สนุกกันลูก จามินก็สนุกเดี๋ยวนะจามินห้ามตกนะลูกห้ามนั่งดีๆโอเค จามินก็สนุกเจ้ามือสนุกไหมลูก ไปนั่งไปนั่งมา จามินห้ามตกนะ จามินห้ามตกนะลูกนะ ชิงช้า